ความฝันของผู้หญิงหลายๆคนก็คืออยากจะมีแฟน อะไรนะ ไม่ติดเพื่อนใช่ไหม แล้วก็อะไรเอ่ย ไม่ติดเพื่อน กลับบ้านตรงเวลานะคะ แล้วก็ไม่ซ่อนเงินเมียใช่ไหมทุกคน ทุกคนอยากได้ใช่ไหมคะ ผู้ชายไม่ติดเพื่อน ไม่ดื่มเหล้า ไม่สูบบุหรี่ ไม่ติดเพื่อน ไม่เที่ยว กลับบ้านตรงเวลา ผู้หญิงหลายๆคน อยากได้ ไม่เจ้าชู้ ไม่ขี้ตั๋วนะคะ ไม่ขี้ตั๋ว แล้วก็ไม่เสื่องเงินนะคะ หลายๆคนอยากได้ใช่ไหมคะ เป็นความฝันเลยนะ เป็นความฝันของผู้หญิงหลายๆคนนะคะ อยากได้แบบนี้นะคะ อยากได้สามีแบบนี้เนาะ เป็นความฝันใช่ไหมคะทุกคน ในเมื่อเราฝันแล้วเราไปนอนนะคะ เราไปนอนเลย เตรียมหมอนค่ะ ไปนอนเลยนะคะ เพราะในชีวิตจริงคงจะไม่มีนะคะ แบบนี้ คิดว่าไม่มีแน่นอนนะคะ ชีวิตจริง เพราะฉะนั้นนะคะ ในเมื่อเป็นความฝัน ก็เตรียมตัวนอนค่ะนะคะ เตรียมหมอนแล้วนะคะ จะได้นอนนะคะ จะได้ฝันเอาสามีแบบนั้น โอเคนะคะ ทุกคนไปนอนฝันเอาค่ะ